สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม ก่อนจะส่งงานก็ถือโอกาสมาอัปเดตงานมาทดสอบการใช้งานมีดให้ได้รับชมกัน 2 เล่มนะครับ วันนี้ก็จะมีมีดปาลัง 1 เล่มนะครับ แล้วก็มีดมาเชเต้สเปคใหม่ที่ช่างวัดทำนะครับ เป็นงานที่บอกว่าจะมาทดสอบการใช้งานให้ชมจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานด้ามเป็นด้ามอัดหนังแท้นะครับ ปิดท้ายทองเหลืองแล้วก็ใส่ safeguard เป็นทองเหลืองนะครับ เล่มนี้สเปคมีดก็ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ด้าม 5 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะครับ เป็นงานเหล็กผานไถนะครับ ตัวคมนี่ขัดผิวกระจกนะครับ ทิ้งผิวไฟ ก็เป็นงานสเปคใหม่ล่าสุดที่ช่างวัดได้ออกแบบแล้วก็ทำออกมานะครับ วันนี้ก็จะมาลองทดสอบการใช้งานให้ชมนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ พร้อมซองไคเด็กนะครับ งานสเปคนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ เล่มนี้ว่างหากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ งานมีพร้อมส่งก็ถือโอกาสทดสอบการใช้งานให้ชมเลยนะครับ แล้วก็อีกเล่มก็จะเป็นงานมีดปาลังนะครับ พอดีไม่ได้ทดสอบนานแล้วก็พอดีพี่ลูกค้าสั่งมาก็อยากให้ช่างวัดทดสอบการใช้งานให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะทดสอบการใช้งานให้ชมไปพร้อมกัน 2 เล่มนะครับ วันนี้นี่นะครับ ขนาดมาตรฐานที่ช่างวัดทำก็ขนาดใบมีด 9 นิ้วคอ 2 ด้าม 6 นะครับ เป็นด้ามประกบฝุ่นแทงพร้อมซองไข่เด็กนะครับ งานสเปคนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ถอดง่ายนะครับ ล็อกแน่นไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวมาชมการใช้งานกันเลยนะครับ มาดูเล่มแรกกันก่อนจะเป็นมาเชเต้เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ความคมที่เปิดไว้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมการฟันไม้ไผ่กันก่อนนะครับด้ามก็ซับแรงได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่มีสถานมือเลยนะครับ เดี๋ยวมาลอง ฟันไม้เนื้อแข็งดูนะครับ นี่นะครับ คมก็ยังอยู่ดีนะครับ ด้ามก็แน่น คมก็ยังหวานอยู่เหมือนเดิมครับผม งานว่างนะครับ เล่มนี้ราคา 3,000 บาททักมาก่อนได้ก่อนครับ นี่นะครับ เล่มต่อไปเป็นปาลังครับ นะครับ นี่นะครับ ราคา 3,000 บาทนะครับ สามารถสั่งจองได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะ จบคลิปเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ลากันไปก่อนนะครับ